โอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนายอโลนกันอีกแล้วเช่นเคยเช่นเคยแล้วก็เช่นเคยนินอิตกรีเกียเออวันนี้อยู่ Game Game อะไรวะลิก ไมครับ ทลีททลีทเหรอทลีทหรือทเลสวะช่างแม่ง ทะเลสทลีททลีทอาจารย์ตะตะตะไม่ใช่ละอ่ะ Game นี้นะครับเป็น Game ที่สร้างจากแฟลชนะครับที่ใครถ้าใครเคยดู แอนิเมชัน Minecraft ของลิกนะครับจะรู้เลยว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เคยดูอ่ะ มาสตาร์ทเลยสตาร์ทเลยอ่ะเจ๋งอ่ะ เออการควบคุมนะครับมีอยู่สองปุ่มเท่านั้นเองนะครับ มีปุ่มขวาลูกศรชี้ทางขวาคือสตาร์ท Game กับลูกศรชี้ที่ไปข้างบนนะครับชี้ขึ้นไปข้างบนคือจำนั่นเองอ่ะไปเลยอ่ะไปเลยอ่ะกดไปเลยอ่ะไปเลยอ่ะ ตึ้ง ตึ้ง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 อ่ะเชเอะดึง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  ตึ้ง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 ดึงไอ้ไอ้ไอ้ ถุย ดึงดึงดึง My heart are to be is my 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 heart my heart in a beat in my club love you me my club ถุยเอ้ย มาเฮ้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 แย่แกบอด รังเจ้าพระอุนตะจงสถิตในตัวข้าเออ เหยียดเคลื่อนชาล็อกไหมดูดูซะโยกหัวกระจายเลย ตึงตื้อดึงเออเช ถุย Game แย่เล่นยากใช่ไหม ตื้อตึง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  ผมว่าใครหลายคน อย่าลองไฟกับ Game นี้เลยครับ <laughs> มันยากมากเลยเนี่ย ชปะ อะไรวะ ก็เออเออเออเดดม จะตึงปะตึงตึงปะ อายะอะอะอะ รู้รู้แล้วรู้แล้วครับ ปะปะปะโปดุม yes เค ไอ ตึ๊ดตึ๊ด เขาบอกว่าการที่เราจะเล่นแบบมีสมาธินะครับเราต้องทำให้อวัยวะสอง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 อย่างกันทำงานพร้อมกันนะครับเอ้ยอย่างหนึ่งเลย วิธีการทำสมาธิของผมคือการทำตาเหล่นะครับเราจะสามารถมองจุดบอดได้ดีมากขึ้นนะครับ เย สีแดงสีแดงกระโดดสีแดง เฮ้ย ถุย ไปทำเองละ ครับผมแป๊บหนึ่งจ้ะ ซ้อมเหรอ ถุย อาทิตย์นี้แล้วเหรอ
อาทิตย์นี้แล้ว
กูบอกเดือนหน้านะ
มาแล้วไง
นี่กุมภาแล้วเหรอ
เออ
กุมภาแล้วเหรอ
กุมภาแล้วมันเห็นไปแล้วไง
จริงอ่ะ
เออ
เอ้ยมีนาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมีนาหน้า
เอาละ ซ้อมเดือนมีนาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยต้องมี เหี้ยอะไร
มึงเล่นเกมนี้ได้กูกราบเท้ามึงเลยอ่ะ
มันคือตัวอะไร
Minecraft
ฮะ
Minecraft ลิงจะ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 โตเจ
มาริโอ
อ่ะอ่ะลองลองลอง
ไม่เอาอะ
ควบคุมกดกระโดดอย่างเดียวขึ้นบน เออดูฝีมือพี่อามีเนี่ยเออจะจะจะ
เอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบอีกรอบรอบสุดท้ายแล้วโอ้ย จงลุกโชนเนี่ยเฟรมไคเซอร์
ไคเซอร์ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ท่านเคาเซอร์ช่วยผมด้วย ตึปะตึตึงปะ ชื่อตึตึตึดึง ชื่อตึ ถุยกูไม่เล่นไรเกม